สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ
เออ
Raisara Take Review นะ ซึ่งวันนี้เราอยู่ช่วงยำยำผี ซึ่ง
เกมอะไรครับ
เกม Garry's Mod นะครับ
เออบอกเขามั่งนี่เฮียไม่รู้
ของแมป Hell's Resort นะครับ ซึ่ง วันนี้เรามี
โอ้ยเฮียเสียงเฮียอะไรวะ
<laughs> สัตว์โคตรหลอนเลย
ใครเปิดซาว
ซึ่งวันนี้นะครับ นี่เรามีไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วเรา
เออมันแยงเข้าไปดวงตามากเลยครับ
ไฟสปอตไลท์แล้วเราก็มี ทีมงานอยู่กับทีมงานของเราสามคนเหมือนเดิมเอ้ยสี่คนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมนะครับแชมป์โอ๊ตนะครับเทนแล้วก็แล้วก็วิวนะครับ
แชมป์
ส่วนแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษชื่อคุณ คุณปื้มนะครับ ผมจากหรือมิสเตอร์แอลนะครับ
เออ
เราก็จะเริ่มทำการ
เออทำไมผีกูอยู่งั้นนะ
เอาเถอะครับ
<laughs> เราจะเริ่มทำการ
ตอนนี้ก็น่ากลัวแล้วนะฮะ
สำรวจผีกันแล้วนะครับ โอเคผมจะไปทำการ
ลุยเลยครับ
เฮ้ย
กดปุ่มเลยนะครับผม
มึงจะไปเฮียอะไรเฮ้ยเดี๋ยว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 แล้วแล้วมึงแนะนำไอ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 ดุยไอปื้มยังไง
แนะนำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวแล้วโอ้
หมดแล้ว
แล้ว
ยตีไปทำไม
มึง มึงเอาเลยเอาเลยกดดิกดดิ
เอายืนยืนขึ้น
อุ้ย
ตายหมด
ได้
สเป spacebar ได้เลยครับ
โอเคครับกด spacebar ครับ ปึ๊บ
มุดเลยครับ
นั่นไงแม่งเกิด
อ่า spacebar เอา
มากด้วย
เฮ้ย
ปึ๊ด
เฮ้ยซ้อน
ติด
อ้าว
เฮ้ยติดติด
ซ้อน
ซ้อน
ติดบอมบอม
ดิ
กูรอดแล้วครับ
เฮ้ย อู้เดี๋ยวอยู่
เอาติดอีกแล้ว
เยี่ยม
ตาย
เอาอุ้ย
เอาเกิดกันมาครับ
โอเคครับ
เนี่ยเราจะมาทำการ
เอาเกิด
อ่า
ล่า
ไหมเกิด
เกิดละ
ท้าผีกันในบ้านหลังนี้นะครับ
โอเคครับ เปลี่ยนของครับ
อ่าเรียบร้อยอ่าไฟ
เฮ้ยเปลี่ยนของครับเปลี่ยนของเอาแรงแรงครับแฉลงอย่าใช้
โอเคพร้อมละ
แฉ
อย่าใช้
วิววิวโอเค
ลงเท่านั้นครับแฉลงลุยเลยฮะ
เออ
ลุยเลยครับ
โอเค
นี่อันดับแรกประตูหลังนี้เลยครับละอันนี้เลยครับ
ผมผมจะ ผมต้องไปนะ
ใครกล้าเปิดเชิญครับ
นี่คืออะไรอ่ะเอ่อ storage
กล้า
กดตัวอะไรวะ
เข้าไปเลยครับ เชิญเข้ากันไปให้หมดครับ
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปดิ
เข้าไปดิเข้าไปดิ
เข้าไปเลย
เออนั่นแหละ
เข้าไปดิ
เข้าไป
อุ้ยเยี่ยหลอน
เข้าดิ
เข้าไป
เอีย
เข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด
กูไม่เคยเล่น
เข้าไปแล้วกูก็เอ้ยอย่าอย่าอย่า
อุ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้อะไรวะ อะไรอะไร
อุ้ยเยี่ยแม่งหลอนจริง
เกินพี่ไอ้
เหี้ยเหี้ยเอาเกิดเอาอะไรวะ
ไอ้
เหี้ยเอ้ย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะ
อาจมีพลังงานหรือวิญญาณ
กูตาย
ซ่อนอยู่ก็เป็นได้
เดี๋ยว เปิดประตูยังไงวะ
ไม่กางเขน
กด
กด E
นี่มันทำไงวะ
กูนำแต่กูตาย
ร้อนยิ่งไหว
อะไรวะ
ทางไหนวะทางไหนวะ
เนี่ย
โอเคแล้วก็หลังต่อไป
อยากจะบอกว่าเมื่อกี้ขนลุก
ไอ้เหี้ยนี่
บานนี้
นะ
ก็ไม่มีหัว
นะครับผม
จำ
skin มึงก็
กูเองก็ได้ครับ
ว่าวอีก
ขนลุกเลยเมื่อกี้
อ้าวทำไมกูต้องเข้าใช่ไหมเนี่ย
เข้าไป
เข้าไปดิ
เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยตีวิวเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรวิ่งผ่านหน้ากูไอ้สัตว์
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ
ใครหายใจวะ ไอ้ปิดประตูให้ด้วย อืม
อุ้ย
เฮ้ยมึงอย่าทำลาย
คนดีของสังคม
พังพังพังให้หมด
แก้วมันกล่องดิ
พังพังพังโอ้ไม่มีเครื่อง
เข้าไปเข้าไป
แล้วมือตีกับเขาทำไมล่ะน่ะ
อัดเสียงด้วยสัตว์ พัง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 
เฮ้ยการจอ การจอ
เฮ้ยนี่คือวิธีแก้ความกลัวของเรานะฮะ
พังกัดจงกัดจอดิเอามาให้หมดเงี้ย คอมเรามันกากเงี้ย
ถ้าถ้าทายครับ
เฮ้ยเฮ้ยนี่ครับ
นี่มันการจอจี
ถ้าทาย
เราเจอประตูครับ
วิวนี่หว่า
เอ้ย
เดี๋ยวนะฮะคุณแชมป์ฮะไอโอ๊ตเปิดแล้วฮะ
ถ้าทาย ถ้าทายพลังงานครับ
ห้องนี้นะครับผมสัมผัสได้ถึงพลังงานและวิ่งใครทุกตัว
เอาไปฮะ
เยี่ยวแตก
เสียงอะไรวะ
เยี่ยวแตก
เยี่ยวแตก
ซึ่งห้องนี้รู้สึกอาจจะเป็น
ใครใครไม่ราดน้ำวะพี่
เยี่ยวแตก
ผีแป๊บนะครับผมซึ่งห้องนี้ได้เป็นผีแป๊บมานะครับเดี๋ยวเราต้องไปกันพร้อมๆกันนะครับ
ไปกูขี้อยู่
เออ
ห้ามใครเดินรีบรีบนะ
รอด้วย
เอาไหนไม่ใช่ทางนี้นี่หว่าทางนู้นทางนู้น
ครับอย่ารีบกันมากครับ
รอด้วย
ออกไปครับออกไป
ไปครับไปครับไปครับ
โดด
นี่ครับต่อมาทางนี้ครับคุณโอ๊ตครับ
ขึ้นไม่ได้
พังพังไปแล้วครับ
เวกเอาป้ายไปด้วย
นี่ครับแล้วรู้สึกประตูนี้ครับประตูรูมสิบหกครับ
ลืมเจ็ดสิบเก้า
รูมสิบหกเปิดเลยครับเปิดเลยครับ
หนึ่งศูนย์หกมากกว่าไม่ใช่สิบหก
ผมผมถืออันนี้ได้ป่ะครับผม
รวมเจ็ดเก้า
เปิดเลยครับเปิดเลย
ทำไมไม่รวมสามเก้าอ่ะ
อุ้ยโอ้
ใครเปิด เปิดเลยครับ
กูเปิดเองกูเปิดเอง
ไปเลยฮะ
ตุ๊บไปครับ
อุ้ย
ไปเลยฮะ
ตุ๊บไปครับ
อุ้ย
ไปเลยฮะ
ตุ๊บไปครับ
อุ้ย
โอ้ยไม่ตกใจเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้จะ
โห
ไอ้
กลัวอะไร
ไอ้
อุ้ย
ปู
อย่างนี้อะไรวะ
มานี่มานี่มาเป็นห้องห้อง
ตัวอะไรอ่ะเอ้ยอ่ะออกทุกคนอยู่ไหน
ห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อน
เดี๋ยววะ
นี่มัน
เดี๋ยวมาอันนี้ผมเข้าเองครับ
อ๋อเหมือนกูเคยรู้นะเนี่ย
เข้ามาครับเข้ามาเฮ้ยใครอย่ามึงอย่านอกห้องดิเฮ้ยไอ้โอ้ย
ห้องนี้
ทีละห้อง
หลอกแม่ง
อ้าวอะไรครับ
ก็
เข้าไป
ไหนห้องไหนห้องไหนห้องนี้อ่ะ
เข้าไปเข้าไป
เข้าไปครับ
ต่อมาครับ
เขาดีเขาดี
เข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด
อ๋อมีอะไรอ่ะ
ตีเข้าครับเดี๋ยวผมทิ้งท้ายปิดประตูปิดประตูด้วยครับ
ฟังวิทยุฟังวิทยุ ประตูของ
โอ้เสีย
ของเรา
ใหม่เนี่ยเขาอุตส่าห์ทำมาอุ้ยเฮีย
วิทยุ
โอ้ยโอ้ยอย่ากบกูไอ้
ไม่ใช่ของเราก็ทำของคุณด้วยครับ
เข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไป
เอา
เทนเข้าไปเทนเทนเข้าไปเลย
เสียงเข้าไปเลยครับ
ตายห่าเลย
เดี๋ยวครับ
กูหลับเลยเนี่ย
ต้องไปรับคนนั้นก่อนนะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
รอด้วย
ไม่ต้องครับมึงเข้าไปก่อนเลยครับกูอยากรู้มันมี
เกิด
เดี๋ยวดิ
รอด้วย
อะไรครับ
ประตูไหนวะ
อ่าชิบหายครับ
ชิบหายละหาประตูไม่เจออ๋อเจอละ
วิ่งมานี่วิ่งมานี่
มึงเจอกันหรือยัง
เข้ามา
มาแล้ว
เออ
เข้ามาเข้ามานี่มานี่นี่
นี่ครับเชิญเข้าไปเลย
เข้าเลยเข้าเลย
เดี๋ยวปิดประตูละ
ครับ
เข้าไป
ไปด้วยกันดิครับสามคนเนี่ยครับ
ไม่มึงเข้ากูไม่เข้าแล้วเข้าไปยังไงล่ะสามคนอ่ะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
เอาโอ้ติดติดติด
โอเค
เข้าไปดิเข้าไปเลย
อุ้ย
อุ้ยเข้าไปดิเข้าไปเลย
อุ้ย
อุ้ยเข้าไปดิเข้าไปเลย
อุ้ย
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 อุ้ยไม่บูชากูแล้ว
อุ้ย
อู้
อู้
อะไรวะเนี่ย
เออแล้วนี่
เอ๊ะออกออกไป
เฮ้ย
อย่าขวางดิเฮ้ย
ดิออกไปออกไป
อย่าขวางดิ
เอาไปเหรอเอ้ยแล้วมึงก็อย่าขวางนี่
บูชากูแล้ว
เออ
เอ๊ะ
ไปครับ
ไปดี
มาต่อ
ไปครับ
กว่า
มาห้องนี้ครับผม ซึ่งห้องนี้ผมสัมผัสได้ถึงพลังงาน
ห้องนี้ทำไมครับ พลังงานที่อะไรกูเห็นตู้
ลึกลับบางอย่าง
ใครติดผม
ตู้อยู่นะตู้เนี่ยตู้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียโอ้ย
อะไรวะอะไรวะ
อะไรวะ
ข้างในมีมีอะไรอ่ะ
เฮ้ยเลือดเลือด
อะไรอ่ะ
อ่ะไม่มีอะไรงั้นผมไปละ
ไอ้เหี้ยตัวอะไรไม่รู้ดำๆวิ่งผ่านหน้า
จริงดิ
อะไรดำ
อาจจะเป็นผีขี้ก็
อ่ะ
เปิดเลยฮะ
เป็นได้นะครับ
ลองไปห้องน้ำกันฮะคือห้องน้ำครับลุยเลยครับ
ประตูมันไม่ประตูไม่
เฮ้ยเปิด
มีอะไรไม่มี
ค่อยดีอ่ะ
เอ้ย
อะไรห้องน้ำ
ปวดขี้อะครับปวดขี้ครับ
เฮ้ยกูอยากอาบน้ำอ่ะลงได้ไหม
เฮ้ยนี่มันอ่างจากซี่ อาบน้ำก่อน
เฮ้ยฝักบัวเนี่ย
กาแม่เดี๋ยวไปแล้ว
อย่าทุบผมครับขี้อยู่ครับ อีกทีเดียวกูตายแล้วนะครับ
กินข้าวเหรอมึง
เปล่าอาบน้ำ
เหลือเหลือยี่สิบห้า
คุณก็ออกไปสิครับ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วออกไปดิออกไปดิ ออกไปดิโอ้แม่ง
ออกไป
เอ
แออัดว่ะ
สิ
อวิ่งโอ้ยเหี้ยอะไร
รีบออก
ออกไปครับออกไปห
ออกเลย
ออก
เอาตัว้
อง
ไป
นี้มาตัวนี้มาตัวนี้
นี้ห้อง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 นี้
ประตูด้วย
ห้องไหนก่อนฮะเอ้ยคุณโอ๊ตครับมาห้องนี้ฮะ
ห้องนี้กลับมาก่อนกลับมาก่อนโหโอ๊ตมึงแม่งซนอุ้ย
รีบ
คุณโอ๊ตนี่ไปผิดประตู
รีบ
ไปก่อนไปก่อนก่อน
นี่นี่นี่มานี่
มานี่มานี่เออ มานี่ฮะห้องนี้ฮะ
อ่าครับเปิดแล้วครับ
เปิดเลย
ไม่มีอะไร
ไปฮะ
อะไรนะครับ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยปิดทำไมปิดทำไม
ไม่ทำว่าเพื่ออะไรอ่ะ
เอ้
อะไร
ปิด
ยเปิด
วะอย่าปิดดิเฮียอย่าปิด
ทำไมเล่า เปิดดิ
เอาปิดทำไมเฮ้ย
ทุบแม่ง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 
ประตูเปิดไม่ออก
ออกโอ้
ปิดทำไมวะจะเข้าอ่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้ออกไปออกไปออกไปไม่มีอะไรครับ
โอ้โห จะเข้าต้องเข้าให้หมดดิครับ
เออแล้วคุณปิดประตูนะครับผมเข้า
ห้องนี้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 ห้อง
ห้องไหนเข้าแล้ว
ไม่ได้
นี้เข้ายัง
ก็เปิดทิ้งไว้ดิครับโอ้ห้องนี้เราเข้าแล้ว
อุ้ย
ห้องนี้เข้าแล้ว
อ่าห้องนั้นแหละครับเข้าแล้ว
แล้วปิดทำไมวะ
ห้องนี้ไม่มีอะไรฮะห้องต่อไป
เฮ้ยลุง
ห้องนี้ครับห้องนี้ครับ
ดิอุ้ยอุ้ยศพหาย
<laughs>
อ้าวพวกคุณครับมานี่ครับ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
คุณไปห้องไหนกันเนี่ย
ออกออกออกผมจะบู๊
เฮ้ยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปเลย
ออกออกผมจะบู๊
โอ้ไม่ได้พูด
ออกหน่อย
เดนเจอร์นะครับอันตราย
นะเข้าไปเลย
จะดีเหรอครับ
อันตราย
มันจะดีเหรอเนี่ย
ย่องครับมันอาจจะกำลังหันก็เป็นได้
เข้าไปเลยครับคุณโอ๊ต
เอ้ย มันจะดีเหรอครับ
เข้าไปดิ
โอ้คุณอย่ากักกันเลยผม
กูเสียวแล้วเนี่ย
ไปดีครับไปด้วยกัน
เข้าเอง
โอ้ยมันติดกันน่ะ
ครับเข้าไปดีครับ
ใครจะเข้าเข้าเลย
ออก
อยู่ตรงนี้
อุ้ย
โอ้ย
น่ากลัวกว่าทีครับ
เฮ้ยทำไมมึงจะดันกันทำไมเข้าไปดิ
คุณจะบังทำไมนะครับ
ก็มึงจะบังกันทำไม
เข้ามาดีผมเคลียร์ทางให้แล้วเนี่ย อะไร
กดดิ
เฮ้ยนี่นี่ทุกคนมาอยู่นี่มาดูมาดูนี่ผมเคยเจอผมเคยเจอดูนี่
ปึ๊บ
เฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ย
ปึ๊บ
เฮ้ย
เดี๋ยวครับ
อะไรวะ
อะไรครับ
อะไรวะ
อะไรครับ
แฮมเบอร์เกอร์
มึงไม่เห็นนะเออหรือมึงไปดูต่อในคลิปเพิ่มกัน
อะไรวะ
เอาพิซซ่าฮัทครับ
เอ้ยเปิดประตู
นี่เปิดตัวนี้
กดอี
เฮ้ย
ไปเลยครับอุ้ย
เฮ้ย
เคยได้เข้าไปดิ
เข้าไปเลยวิ่งเข้าไปเลย
เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กู
เฮ้ย
กูกูล็อกไอ้สัส ไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ย
ตัวเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งจับใบหน้าตัวเองด้วยไอ้สัส
โอ้
อุ้ยอุ้ย
โอ้
คนลุกเลยครับ
โดนคนแรกเลย
คนลุกเลยครับ
ตัวปิดประตู
เอาใครขังกูเนี่ย
เอาขี้
ไอ้เหี้ยวะ
เดี๋ยวรู้สึกเมื่อกี้คนแรกเป็นผมนะฮะ
อุ้ยแหละโดน
โดนทั้งคู่
อุ้ยหัวใจจะวาย
โอ้โหคนลุกเลยทีเดียว
เข้าไปดิ
โอ้
ทำไมวะเมื่อกี้มันโผล่มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
อุ้ยอุ้ยจองไปปิดประตู
อุ้ย
อุ้ย
ล้างไม่ออก
อะไรวะ
ไม่ได้ออกครับ มีมีพลังงานติดประตูอยู่ครับ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยกูดันไม่ถึง
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ดันไม่ทัน ออกไปออกไป
อุ้ย
ไอ้เหี้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย ไอ้เทนจ้วงโคตรเร็วอ่ะ
วิ่งแล้ว
ไอ้เทนวิ่งโคตรเร็วอ่ะ
พวกผมเป็นพวกแอบ
เฮ้ยเหี้ยเลือดทำไมตรงนี้มีเลือดวะ
ก็ที่เรายิงกันไง
ยืนขึ้นเลยนะ
อ๋อเหรอตกไอ้เหี้ย
เอ้ยเลือดมันน้อยไปนะเอ้ยเลือดมันเยอะไปนะ
นี่มันออกมาทางเดิมแล้วนี่
เออมานี่มานี่มานี่
นี่มันทางเดิมนี่หว่า
ไปครับ
มานี่
มาผิดทางแล้วเนาะ
ห้องหลังประตูเลย ทางไหนฮะทางนี้ฮะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด ทางนี้
เอ้ยผมเพิ่งไปเปิดประตูไอ้
ห้องนี้ห้องนี้เข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
แหลกอะแหลกอะแหลกอะ
นี่ห้องนี้ดิมีทางกั้นอย่างนี้
บูมชักกะลักอะ
เปิดเข้าไปดิ
เข้าไปดิ
โอ้คุณเข้าไปเลยผมโดนแล้ว
ไปก่อนเลยฮะ
ตากล้องผมรู้ห้องนี้มันพลังงาน
เฮ้ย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 
ผมรู้ห้องนี้มันพลังงาน
เฮ้ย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 
ผมรู้ห้องนี้มันพลังงาน
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยเป็นสไลด์เลยไอ้เหี้ยผีสไลด์
ผีสไลด์
สไลด์เหรอ
อะไร
สไลด์เหรอ
เฮ้ยทุบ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 
กูไม่เห็นเจอเหี้ยอะไรเลย
ไม่เอาไม่รู้ ไปละ
อุ้ยกูเหลือห้าแปดเลยสัตว์
เฮ้ยออกมาห้องนี้ห้องนี้
เหลืออีกยี่สิบห้ามาเดี๋ยวผมเปิดให้แล้วพวกคุณเข้าไปเอง
เข้าไปผมเคยผมเคยผมเคยเจอละแมปเนี้ย
ไปเลยฮะ คุณเข้าไปเลย
เข้าไปเลยครับ
จำได้ละ จะยากอะไรเนี่ยจะยากอะไร
คุณปื้มเข้าไปเลยครับ
เข้าไปเลยครับ
จะยากอะไร
เข้าไปดิ
ไป เข้าไปสิ
อะไรวะอะไรอยู่ในกล่อง
ไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้
จะยากอะไรแท้ เข้าไป ตาคุณเจนเข้าไปละ
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเอ้าใครทุบผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปรับผมที่
อ้าวตาย
ตากล้องตาย
ตอนแรกก็
ตาย
เฮ้ยค่าค่าทีเดี๋ยวกูมา
เฮ้ยเฮ้ยใครมีคนนอนอยู่ในห้องเนี้ย
ให้ให้ค่าเทนเหรอ
ไม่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 ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอ้า ไอ้แชมป์ทำไมไม่เกิดไอ้สัตว์
เอ้ยลุง นี่
แชมป์ไปไหนอ่ะ
เอ้ยหน้าลุงเขามีกระดูกด้วย
โอ้โหร้อนจัด
อุ้ยเหี้ยตกใจ
เอ้ยเอาอยู่ไหนกันนะ
อย่าบอกเมื่อกี้ร้องเสียงดังลั่นบ้านเลยทีเดียว
เข้าไปเลยครับ โอ๊ตไปเลย
เอออย่าเลยครับ กูอีกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ปิดก่อนก็ได้
เฮ้ยเหี้ยปิดทำไมเราจะเข้าอยู่เนี่ย
อยากบอกว่าเมื่อกี้ร้องไม่มีคนถ่ายรูปไม่มีคนถ่ายคลิป
รอแชมป์ก่อน ไม่ไม่มีคนถ่ายคลิป
เฮ้ย Slender Man
อีกมามามา
Slender Man
ไหนวะ
มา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 
อยากเห็นนะเนี่ย
นี่ไง
อยู่ไหนเนี่ย
ที่เดิม
อยู่ข้างอยู่ข้างในอ่ะ
Slender ฮะ
สเลน Slender มันแกล้งพี่
Slender ฮะ
นี่ตรงประตูนี้เปิดประตูนี้ดิ
เอกเหรอครับ แกล้งพี่เอกแกล้ง
ไอเทนเปิดประตูนี้นี่
ตัวไหน
อุ้ย
เฮ้ย
ตามมึงแล้วครับ
โม
เฮ้ยกูเปิดแล้วเมื่อกี้
เปิดเลยครับเปิดเลยกด E เลย
เปิดเลย
ฮึบปุ๊บ ไอ้เหี้ยแม่งมียันเอ้ยเนี่ย
ไม่มีอะไรเลยเข้าไปดีครับ
เข้าไป
เข้าไปเข้าไป
ตรงกลางมันมีอะไรไม่รู้
คุณก็หัน คุณก็เข้าไปดิ
เข้าไปดีเข้าไปดี
เฮ้ยมึงจะติด
เข้าไปดิ ไปดิ
เฮ้ยกด
อะไรวะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไร
เฮ้ย
ไป
ไปครับ
ไม่มีอะไร
ไปไปออกไปออกไป
เฮ้ยประตูนู้นประตูนู้น
ไม่มีอะไร
ประตูนู้นเอ้ยจะติดกันติดกันทำมะเขืออะไรกัน
คุณจะปิดทำไมล่ะ
เออเอาออกเลยออกเลยออกเลย
มึงก็ออกไปทีละคนเดียว
เปิดประตู
เออ
ไอ้เหี้ยประตูหมุนได้
แล้วครับ
ทีละคนทีละคน
เปิดเลยเปิดเลย
เฮ้ยผม ผมเป็นหัวหน้าทีมสว่างแล้วเปิดไป
ไปครับ เปิดให้โอ้โห
อุ้ย
เหี้ย
โอ
โอ้
้
กับแทงไส้กูละ
เปิดเข้าไปได้ไหม
เปิดไม่ได้วะ
มันเปิดไม่ได้แล้วครับไปครับออกครับ
เฮ้ยตีตีตี
ทุบได้ปะทุบได้ปะ
ตีประตูตีประตู
ตีเหรอ
มันก็ไม่พังหรอกฮะ
อืมหวีนั่งไว้
ไปเถอะไปเถอะไป
ไปเถอะ
ไปเถอะครับ
ให้มันบิน ไม่
เฮ้ยกูจะถือของอะเฮ้ยนี่ไอ้เชิง
ไปเถอะ
ไม่มีอะไรแล้วว่ะ
เชิงไฟ
แล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย
ไปแล้ว
นั่นเลยครับไปทางไหนต่อเฮ้ยมึงยกไปไหน
ไปเร็ว คุณวิวคุณก็นำไปสิครับ
โอ้โคตรสว่างเลยอะดูดิ
โคตรเกรียน
เออมันเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
แป๊บนึงครับเอ้ยเหลือห้องเนี้ย
เฮ้ย
เอาทำไมอะ
ไปครับ
ลองปิดไฟดูดิ ปิดไฟ
ปิดละ
ก็ตัว
ตัวเรืองแสง
มาตรงนี้มาตรงนี้ มา
ปิดก็ไม่มี
ปื้มมา
ตรงนี้
แสงเดียว
ปื้มมาเรืองแสงคนเดียว
กูอยู่ตรงนี้มาตรงนี้ปิดไฟปิดไฟ
ทำไม
อ่ะจริงดิผมเรื่องแสงเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวทำไมเป็นเงี้ย
ทำไมของเรืองแสงวะ
เออทำไมวะ
นี่พระเอกพระเอกจริง
อ๋อมันทำไว้ดิเว้ยหลอน
ไอ้เหี้ย เฮ้ยข้าง
ตอนนี้ห้อง
กินผมมันเรือง
ในอ่ะ
เดิมนี่เข้ามาแล้ว
แสงไหม เฮ้ยวิทยุ
ไปไปต้องไปนู่นเจ็ดเก้าไม่เหรอ
ๆมันเข้าไม่ได้อ่ะ
โต๊ะไอ้เก้าอี้
ต้องไปเจ็ดถึงเก้านี่
นี่ เก้าอี้ระวังตัว
มันเข้าไม่ได้อ่ะ
ระวังตัวนะไอ้เจ้าผี
หรือว่าเราต้องปิดไฟเวลาเราจะแบบอันนี้วะ
เดี๋ยวมึงเจอเก้าอี้เดี๋ยวมึงจะหนาว
เฮ้ยนี่นี่อ๋อตรงนี้เข้ามาแล้ว หมดแล้วนี่เข้าหมดแล้วนี่
เหลือห้องเนี้ย
ไปครับ
โอ้แหลกแหลก
เอาเก้าอี้กูแตก
เฮ้ยเมื่อกี้เข้าแล้ว
พอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะ
เสียงอะไรวะ
ไอโอ๊ตวิ่งเข้าไปข้างในก่อนนะ
เฮ้ยประตูนี้เข้ายัง เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้เหรอ
เนี่ยเข้าตรงเนี้ยเข้าไงอะอยากเข้าอะ
คุณใส่รหัสอะไรของคุณเนี่ย
เสียงอะไรวะ
ใส่รหัสอยู่นะ
ไป
หรือว่ามันต้องใช้รหัสอะไรอย่าง มีเนี่ยมันมีภาษาอังกฤษเขียนไว้เนี่ย
วันนี้ฮะเดี๋ยวผมดูให้ฮะเพิ่มสิฮะ
ก็มาอ่าน อ่านอ่านกันบ้างไหมนะ
นี่เนี่ย Devil Flower
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเหมือนกับไอ้ตรงกิ่งนั้นเลย
Devil Flower เฮ้ยคุณก็อย่าเพิ่งบังดิ
หาย Then he
ปีศาจดอกไม้เหรอวะ
has
ใช่มันแปลว่าอย่างนั้นนะ
ปีศาจดอกไม้
อะไรวะ Family Q
อ่าห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อะไรวะ
เทเลทับบี้หรือเปล่า
อะไรเนี่ย
ต่ออะไรวะ
เดี๋ยวนะฮะอ้าวคุณ
Light Light Your Man of the Heart
เทเลทับบี้มันพี่น้องคาดไม่ใช่เหรอ
Jenny has ways just to find
เดี๋ยวผมไป ลองกดก่อน
Then he hate West justify his family kill
อะไรจากครอบครัว
บอกว่าอะไรนะ
เออ
คุณไปกับใครก็ได้กับผมคนหนึ่งดิเดี๋ยวผมไปหามาไปดูใหม่ไปกับผมที่
มามามาผมเองผมเองเห็นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะมันมีด้านนี้อีกนะ To her
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
out
ปื้มเล่นอะไรครับ ตรง
จาง
เดี๋ยว
กลางด้วยตรง
ก็แปด
ใครทุบกระจก
กลางด้วย นี่
When he has
มันเปิดยังไงอ่ะ
justify his family kill
ต้องหาที่เปิดแล้วล่ะ
ต้องหาคนที่ถูกฆ่า
สองสาม
มันน่าจะเป็นหา
อะไรนะ
สี่ห้าหก
คนที่ถูกฆ่าแล้วนะฮะ
เจ็ด
คนที่ถูกฆ่ามีตั้งหลายคน
ก็คนที่ถูกผ้าก็อยู่ในห้องนั้นไง
กลับไปกลับไปกลับไป
คนที่
ไปครับกลับไปหาคนถูกฆ่านะ
ห้องนั้นไงคนที่ถูกฆ่าที่ว่ามันโดนขึงอยู่อะ
มันถูกทิ่มกลางเตียงอ่ะ
มีมีอยู่สองห้องนะฮะ
เออ มีสองห้องนะ
เนี่ยอันนี้อ่ะ
เออเอาคนที่บนเตียงดิ
อยู่บนเตียงกับตอนเย็นเย็น
Break the Devil
มันต้องคนมันต้องคนบนเตียงกูว่าคนบนเตียงลองไปหาย
ไปครับไปดูคนบน
ลองกด E ที่เขาอะลองกด E ที่เขา
เนี่ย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 ห้องเนี้ย
ไหนห้องไหน
ห้องเดนเจอร์
ดีละ
เฮ้ย มึงทำ
เฮ้ย
อยู่ไหน
อะไรอะ
ประตูเปิดปะวะ
ไหนวะ
ไหนมึงทำเมื่อกี้นี้มึงกด E ที่ใครอะ
อุ้ย เนี่ยนี่มันห้องบูชาดีว่ะ ห้องชาบู
ห้องนี้ไม่เกี่ยวฮะห้องไหนวะ มันเป็นทางตรงเมื่อกี้นะ
มีคนตาย อันนี้คืออะไรวะ
เฮ้ยห้องน้ำ
มันอยู่ห้องไหนกันแน่เนี่ย เดี๋ยวนะฮะอันนี้ป่ะ
ก็มีอยู่แค่สองคนอะ
เอ้ยห้องนี้
คนออกไปหน่อยครับ
ห้องนี้ศพนี้มันหายไปแล้วเหลือคนนอนอ่ะ
เหลือแต่คนนอนอ่ะเพราะ
เอองั้นก็ลองคนนอนมีอะไรวะ
เออเฮ้ยแล้วตรงนี้มันหายไง
ผมผมเดินเข้าไปแล้วมันก็หายไปเลย
มันหาย
อาจจะมีพลังงานอยู่ก็ได้
เสิร์ฟไปไหนครับเสิร์ฟไปข้างหลังเสิร์ฟออกมาน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าดันอย่าดันอย่าดัน
เดี๋ยวร้านนี้นะครับ
นี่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 ลองดูห้องนี้ดิห้องนี้แหละว่าแน่นอน
ไปครับเข้าไป
ก็ผมเข้าไปแล้วอ่ะกด E แล้วอ่ะแล้วมันก็มีเสียงอะไรไม่รู้ ตีแม่ง
แล้วเขาให้มาทุบเหรอ
ไม่ใช่มั้ง
ไม่ผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อ่ะ
เขาบอกว่าอะไรเสียงอ่ะ
กด ไม่รู้ดิเป็นเสียงเหมือนตูเปิดอ่ะ
ลองไปกดใหม่ดูไหมครับ
เออลองไปกดใหม่ไป
ลองไปกดใหม่ดูนะ
ประตูเปิดห้องไหนวะ ห้องไหนวะ
ไม่ใช่ฮะมันต้องไปทางนี้
ได้
ห้องนั้นแหละผมว่า
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่
ตูไม่ได้เปิด
โอ้มีจอขาวเลยทีเดียว
ที่ไอผีเด็กไอเด็กเปรตที่ตรงห้องน้ำเนี่ยแม่งกูเดินลงไปดิแม่งดันกูขึ้นมาเลยเย้ย
ไหน
อืม
เฮ้ยเอ้าห้องอะไรเนี่ย ห้องอะไรอ๋อ
อ๋อ
นี่มันห้องอะไรเนี่ย
ห้องนี้มันทะลุ
ลองเข้าไปดู
ห้องนี้มันทะลุ
ห้องน้ำครับ
อ๋อมันทะลุต่อ
เฮ้ยเกี่ยวอะไรกับพวกนี้ป่ะตัวหนังสือข้างกำแพงเนี่ยที่แถว Slender Man อาจมีก็ได้
ยาวไอ้เหี้ย
ดอกไม้เอ้ยทำไมส้มมันกลับข้างวะ
เฮ้ยเสียงอะไร
เอ้า
อ๋อ
หายเลย
วะสัตว์
ดอกไม้หายอ๋อหายเลย
คือไงดอกไม้หาย
มันหายหมดแล้วครับถ้าเราทุบอะฮะ
อะไร
เฮ้ย
ไปฮะ
เฮ้ยน่ากลัวสัตว์เอ้ย
ทำไมห้องนี้เปิดไม่ได้อะ
เกี่ยวอะไรกับเตียงนี้เปล่าวะ
มันต้องเกี่ยวอะไรกับแท่นบูชายันแน่นอน
เฮ้ย
วิ่งแล้ว
เอ้า
อ่ะ
อืมพอพอพอ
เฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายอย่าทุบดิเฮ้ย
นี่มีรอยเลือด
เอาเอาใครเข้ามา
เอ้ยขออยู่ด้วยมันเงียบเหงาว่ะ
ตามหนึ่งนะครับ
เอ้ยออกไป
ออกออกมา
จะบอกนะว่าจบแค่นี้
มันไม่น่าจะใช่นะ
มันบอกให้ออกไปไม่ใช่ออกไปคือจบ
เฮ้ยข้างบน
ไปข้างบน
อุ้ย
เออข้างบน
ไหนวะอยู่ไหนวะ
นี่ไง
เฮ้ยเอ้าแล้วคุณคุณมึงทำลายกล่องซะหมด จะขึ้นไปยังไง
เออว่ะ
เก้าอี้ไหม
เดี๋ยวพวกคุณอยู่ไหนกันเนี่ย
ถังขยะเลยถังขยะ
เฮ้ยนี่ไงเชิงไฟ โคมไฟอ่ะ
ถังขยะขึ้นได้
จะเฮ้ย
แล้วใช่ไหมใช่เหรอมันขึ้นเหรอเฮ้ยเนี่ยเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้
กูไม่รู้เหมือนกันครับ
นี่มันถังขยะไม่ใช่เหรอ
นู่นน่ะเก้าอี้น่ะนู่นน่ะ
แค่กระโดดขึ้นยังขึ้นไม่ถึงเลย
นั่นแหละแชมป์
เหมือนก็บินขึ้นไปเลยโดด
ทำอะไร เอาเก้าอี้มาต่อถังขยะดิ
No more room in hell
เดี๋ยวจะตีในนั้นซะหมดเลย
อุ้ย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 หัวหัวชนไอ้ตรงไม้อ่ะ อุ้ยจบงง
มันไม่ผมว่ามันน่าจะเป็นที่เปิดประตูนะแต่ว่าไม่รู้เปิดยังไง
เดี๋ยวว่าน่าจะเป็นรหัสนี้แหละ
ผมลองผมลองดูได้ไหม มันต้องใส่รหัสยังไง
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บบักต้นดีเด็ด
น่าจะเป็นดอกไม้อ่ะ
เออเนี่ยดอกไม้
เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยอ๋อ อะไร
เดี๋ยวไอ้ยันนี่มันเกี่ยวอะไรป่ะ
ไม่มันเป็นที่สัญญาณ เข้าไม่ได้เหมือนกันคนอื่นเขาเข้าไม่ได้
เฮ้ย
ปีอะไร มันมี ไอ้อันนี้หมดทุกห้องเลยเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรเทน
เปล่า
เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
<laughs> ให้เทนเปียส
มันไม่ได้ครับ
Devil Flower อะไรวะ
มันเป็นที่เฟซ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันเป็นที่เฟซ
ใครมาทุบไปตรงนี้เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวนะ นี่เดี๋ยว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 
เออ
เฮ้ยคุณหลบหน่อยผมขอดูก่อน
เฮ้ยได้ยินมาเนี่ยทุบตายห่าเลย
ได้ยิน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยทำไมเปิดรหัสไม่ได้เลยวะ
ไอ้ตรงดอกไม้ตรงเนี้ยมันมีอยู่แค่ไม่มันมีไม่ครบนะ ลองมาดูดิ
มีอะไรไม่ครบ
ฝั่งนี้มีสามใช่ไหมฝั่งนี้ก็ต้องมีสามดิ
มันมีแค่แปด
เออว่ะ
ฝั่งนี้มีสองอันเอง
มันมีอยู่ อ่ะ
รู้ละรู้ละ
คุณหลบหน่อยเดี๋ยวผมลองดูกัน
เอ้ยอย่าบังดิครับซิ่ง
โอ้
ไม่ได้วะ
โอ๊ต
เลซิ่งไม่ใช่เหรอ ลาซิ่ง ลาแม่งแว้นวะ
ได้ไหมได้ไหม
เอ้ยถอยหน่อยดิ
มันทำไม่ได้ครับ
โอ้
อ้าว
อ้าว
อ๋อ
ตีกัน
กรรม
ตาย
ทำไมอ่ะ
เลย
เฮ้ยเอา
อยู่ไหนล่ะตอนนี้
เฮ้ย
ตีกันทำไมอ่ะ
กดผิด
เดี๋ยวผมต้องไปทางไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาละ
โอ๊ตโอ๊ตออกหน่อยครับ ลองผมตีหัวครับ
เดี๋ยวเถอะ มันเว้นไว้ใช่ปะวะ
เล่นได้เพื่อนกูยังเล่นไม่ได้เลย
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
กูลังเลมันก็ออก
เออโอ้ย จะลองกดรหัสดู
อืมอะไรวะ
Devil Flower
เดี๋ยวตีจนตีจนดำแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้นี่มันแค่
เดี๋ยว
ไปตี
โคบาร์นะแม่งตีซะดำเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองกดหน่อยครับ
เปิดไงวะ
โอ๊ตโอ๊ตมันต้องดันนี่วะ
อะไรวะ
ถ้าดันในนี้เข้าไปมันจะทำอะไรได้
เข้ามานี้เหรอวะ
ไหนๆผมลองหน่อย
นี่อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ตรงที่ใส่รหัส
อยู่ข้างล่าง
ล่างไหนอะ
อยู่ตรงที่ใส่รหัส
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
เฮ้ยอะไรอะมีเขียนอะไรด้วย
แต่วะ
เนี่ยมันมีเขียนหมดเลยเนี่ยนี่ก็มีตรงนี้ก็มี
ในห้องนี้เปิดไม่ได้วะ
โอ้ชิบหาย
รูมเจ็ดถึงเก้า
ก่อนนะอันนี้คืออะไร B
ลง smoking แม่งไม่มี smoke เลย
หลีกหลีกดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรวะ
เสียงผู้หญิงกรี๊ด
ห้องส้วมอะไรวะ
หลีกไปดิหลีกไปดิ
เฮ้ย ตา แล้วมันเกี่ยวกับรูปพ่อแม่ครับวะ พอ
เอ้ยขุ
รูปเป็นเหล็ก
ขุดขุดขุดหาหวย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวกับห้อง
พอกันไหมเฮ้ย
ห้องเทคโนโลยีอะไรนี้ป่ะ
แซมแซม
นะ
คัดก่อนในแชมป์
พอกันไหมปิดปิดไป
โอเคแล้วเราขอจบรายการเลยเหรอ
โจ โจ
เออ
ก็ค้างไว้ก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวมาต่อก็ได้
มัน save map ไม่ได้ดิ
ต่อตอนไหนอ่ะ
เปล่าว่าก็อันนี้ค้างก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเริ่มใหม่ก็ได้อันนี้จะลองลองทดสอบหาดูก่อน
อ๋อเดี๋ยวค่อยมาโหลดใหม่อะเหรอ
อืมเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่
อ๋อแบบ cast ใหม่แต่แรกอะ
อืม
โอเคโอเค